สวัสดีค่ะ รายงานตัวจากยโสธรเช้านี้ก็หนาวเหน็บนะคะ ดุษณีสปาชาแนลมาคุยทักทายเพื่อนๆมาคุยกับหมาดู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  จุ่มบุ้ม ไหนล่ะ จุ่มบุ้มก็เป็นสัตว์เลี้ยง ในบ้าน ที่น่า เชื่อง ที่น่ารักน่าสงสารอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเนาะ จุ่มบุ้มเอ้ย จุ่มบุ้ม คลิปนี้ก็จะคุยกับจุ่มบุ้มคุยกับหมา ก็ต้องขอขอบคุณมนุษย์นะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ไม่มีอะไรค่ะเล่นๆแซวๆน้องหมา บางครั้งก็หมั่นไส้มันมันเห่าไม่เลิกมันเห่าระราน มันเห่าไม่กัด มันเห่าแบบ แต่มันก็วิ่งกลับบ้านมัน พอมันโดนไม้โดนอะไรมันก็จะวิ่งกลับบ้านอย่านะทีหลังอย่าเห่า จะกัดก็กัดเลย นะคะ ก็ คลิปนี้คุยกับหมาค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เข้ามาขำๆกันค่ะ ตามธรรมชาติตาม ดุษณีสปาชาแนลก็จะเป็นแบบนี้แหละฮัลโหลฮัลโหลจุมบุ้ม นั่นไงจุมบุ้ม เป็น สัตว์ที่น่ารักน่าสงสารปกติถ้าไม่ทิ้งเขาไปไหนเขาก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์แหละ ไปทำอยากทำกินหาอยากหากินเนาะตามธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์จุมบุ้มเอ้ยเออนั่น จุมบุ้ม เขาก็จะคอยกินข้าว ทีหลังก็อย่าไป นอนเล่นกลางถนนนะก็อย่าไป เห่าระรานเห่าก็ให้รู้จักเห่า เห่าระรานไปทั่ว เดี๋ยวจะเจอคนที่เขาอารมณ์ไม่ดีเขาจะเอาค้อนฟาด แล้วก็จะตุย รู้ไหมจุมบุ้ม นั่นเห็นไหม น่า สงสารน่าเวทนาออกคุยรู้เรื่องคุยกับหมาเนี่ยพี่ดุษณีคุยกับหมาบางครั้งก็บอกว่าคุยกับคนไม่รู้เรื่องก็ประมาณนี้ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณ ที่แวะมาให้กำลังแรงใจดู ไก่ ธรรมชาติ บ้านพี่ดุษณีก็จะเป็นแบบนี้เช้านี้รู้สึกว่าจะเงียบหงอยสักนิดนึงเพราะว่าอีกหน่อยช่วงบ่ายๆเย็นๆ ก็คงจะฉลองปีใหม่กันน่ะ ลูกหลานมาจากกรุงเทพทยอยกันมาทยอยกันมาเนาะ อืมนั่นแหละอยู่ตามภาษามีเห็บมีหมัดก็เกาก็กัดออกอย่าเที่ยวไปเห่าไม่เลือก รู้เปล่า เห่าให้เลือกที่ ให้เลือกคนเห่าด้วยเพราะมันว่าเห่าเจ้าของ แต่รู้เรื่อง จะเห่าส่วนมากจะเห่าถ้าคนแปลกหน้า อันนี้เป็นนิสัยสันดานของหมา ไอ้ที่เห่า ละลานเห่าไปทั่วเห่าไม่เลือกหน้านี่ คือก็สันดานของหมาอีกแหละ เนาะ อืม เห็นไหม เขาก็อยู่ตามภาษาหมาดีกว่าลูกนะคะ จุ่มบุ้ม จุ่มบุ้ม ถ้าไม่มุ ถ้าไม่มัวกัดหมัดกัด เห็บกัดอะไรอยู่ก็คงจะจุ่มบุ้ม นาน เห็นไหม โอ้ย รู้เรื่องน่ารักน่าสงสารนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจนะคะ คลิปนี้พี่ดุษณีคุยกับหมา แล้วก็ฟังเสียงไก่ขันเสียงไก่ขันธรรมชาตินะคะ เอาอีกหน่อยค่ะ จุ่มบุ้ม จุ่มบุ้ม นาน จุ่มบุ้มนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านดูแลสุขภาพ ขับรถขับเรือไปไหนก็ขอระมัดระวังไว้ แม่ดุษณีก็เหมือนกันค่ะ แว้นแว้น ช่วงนี้ก็จะไม่แว้น ไปกลางถนนหนทางใหญ่ๆก็คงจะไม่กล้าออกไปหรอก เพราะก็ย่านคือกัน ย่านไปก่อนเวลาที่อ่ายังไม่สมควรตอนนี้ยังมีห่วง เยอะ ยังไม่ทันอยากไปอ่าเฝ้ายมพบาล เพราะว่า กิเลสหนาเยอะ <coughs> กิเลสยังหนา เอาก่อนจบ เรามาชมน้องจุ่มบุ้มที่น่ารัก จุ่มบุ้ม จุ่มบุ้มจ้า เอ้ย เฮ้ย นี่ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลังบ้าน ขอบคุณคุณแม่ สายบุญ จอดอยู่หลังบ้านส่งข่าวส่งข่าวน้องๆหลายคนหลายช่องที่ รู้จักมักคุ้นกันนะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดี แอบจอดให้ อยู่เหมือนกัน เอ้า แค่นี้แหละก็คงจะนึกออกนะนะว่าเป็นใครที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอขอบคุณคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เจอกันที่ไลฟ์สดนะคะ บ๊ายบายค่ะ จากใจนะคะ